ระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นั้นเราเป็นที่พึ่งเสมอไปแหละอย่าไปลืมอย่าไปลืมที่พึ่งอันประเสริฐเราเกิดมาในโลกนี้เราก็มาพบพระพุทธศาสนาบรรพบุพรุษของเราในนับถือ เนนับถือและปฏิบัติสืบต่อกันมาหลายชั่วคนแล้วจนมาถึงเราในปัจจุบันนี้เราก็ยังนับถือสืบต่อจากบรรพบุรุษของเรามาโดยความไม่ประมาทการนับถือพุทธศาสนานี้ มันก็ไม่ใช่อื่นงไกลอะไรเราแสดงความนับถือด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจนี่การนับถือก็มีอยู่สองอย่างนี่แหละคือว่าเราต้องแสดงออกทั้งทางกายทางวาจาทางจิตใจให้ตนเองก็รู้และผู้อื่นก็รู้ว่าตนนับถือพุทธศาสนาจริง มันมีสัญ,ญลักษณ์บอกอยู่คนผู้นับถือบริษัทธนานั้นมีกายก็อ่อนโยนอ,อนโน้มทอมตอน้นนี่ไม่ถือเนื้อถือตัวการกล่าวว่าจาใดก็เป็นวาา่า้าที่ไพเราะอ่อนหวานไม่หยาบคายร้ายการ แล้วก็ชอบกล่าวแต่วาจาที่จริงมีเหตุมีผลถ้าเรื่องใดไม่จริงแล้วไม่เอามาพูดเลยแล้วก็ไม่พูดสอดเสียดยุโยงให้ใครแตกร้าาสามขีกันอันหมนี้มันเป็นสัญลักษณ์ของหมูค่คลผู้นับถือพุทธศาสนา พราะว่าพระพุทธเจ้าทรงสอนให้คนเราทำดีต่อกันและกันเพราเราเกิดมาในโลกนี้เราไม่ได้เกิดมาคนเดียวเราเกิดมาอยู่ในที่ห้อมล้อมของคนหมู่มากเริ่มตั้งแต่เริ่มตั้งแต่มารดาบิดาปู่ย่าตายายแล้วก็ลุงป้าหน้าอาอ ที่ชายที่สาวน้องชายน้องสาวหรือตลอดถึงหลานเหล็นอะไรสืบต่อกันมานอกจากนี้แล้วก็ยังมีเพื่อนบ้านที่รวมกันอยู่เป็นหมู่บ้านเป็นตำบลอำเภอจังหวัดตลอดถึงประเทศลองคิดดูดังนั้นเราเกิดมานี่ได้ชื่อว่า เกิดมาอยู่ในถ้ำกลางแห่งชุมชนเัื่องนั้นแหละพระศาสดาจึงได้ทรงแนะนำสั่งสอนให้กระทำดีต่อกันและกันไม่ให้เบียดเบียนซึ่งกันและกันถ้าว่าอยู่ร่วมกันแล้วเบียดเบียนกันอยู่อย่างนั้นก็หาความสุขความสงบไม่ได้เลย นี่ทุกคนเกิดมาในโลกนี้ต่างก็ต้องการความสุขเหมือนกันทั้งหมดเลยเกลียดต่อความทุกข์ทั้งนั้นเลยแล้วก็ไม่ต้องการให้ใครมาเบียดเบียนตน <c oughs> เมื่อเราไม่ต้องการให้ใครมาเบียดเบียนเ,เราแล้วก็เราก็อย่าไปเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อน <c oughs> ต่างคนต่างก็สอนตนเข้าไปอย่างนี้นะอย่างนี้นะ่ะจึงได้ชื่อว่าเป็นสัญ,ญลักษณ์แห่งบุคคลผู้นับถือพุทธศาสนาเพราะในพุทธศาสนานี่พระพุทธเจ้าทรงตรัสด้วยว่าอะิ่งซาปรมาธรรม,มาความไม่เบียดเบียนกันเป็นธรรมอย่างยิ่ง <c oughs> นี่แสดงว่าพระองค์ทรงเปล่งอุทานอันนี้ออกมาในตอนที่พระองค์เจ้าตรัสรู้แล้วใหม่ๆนั่นนะละนั่นแหละพระพุทธพจน์นี้จึงเป็นอันว่าพระองค์เจ้าทรงพิจารณาเห็นแจ้งด้วยพระปรีชาญาณโดยแท้จริงจึงได้เปล่งอุทานออกนั้นอย่างว่านี้ออกมา คือหมายความว่าคนเราจะอยู่เย็นเป็นสุขได้นั้นก็เพราะไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเท่านั้นเองนะเอ๋งงเงนข้ามถ้าว่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันแล,นแล้วก็หาความสุขไม่ได้เลยการเบียดเบียนบุคคลผู้อื่นก็เท่ากับว,ว่าเบียดเบียนตนนั้นเองนะเพราะว่า กรรมที่ไปเบียดเบียนบุคคลอื่นให้เป็นทุกข์เดือดร้อนนั้นมันก็จะย้อนกลับมาหาผู้กระทํานั้นในภายหลังนี่เพราะฉะนั้นถ้าผู้ใดคิดได้อย่างนี้แล้วก็จึงได้เว้นจากการเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นแม้ว่าตนจะไม่พอใจกับบุคคลคนนั้นอย่างไรก็ตามเราก็ พยายามกำหนดใจละอารมณ์นั้นไม่ส่งเสริมมันเพราะว่าถ้าส่งเสริมให้มันมีความขุ่นเคืองมากขึ้นไปมากขึ้นไปแล้วมันก็จะไปเบียดเบียนบุคคลผู้นั้นจะเป็นกรรมเป็นเวรต่อไปหาความสุขสงบไม่ได้นี่ละการฝึกตนนะ การนับถือพระพุทธศาสนานี้ผู้นับถือบรยศาสนาที่จะได้ผลจริงก็เป็นผู้ลงมือปฏิบัติตามพุทธโอวาทศาสนานี้ให้เต็มความสามารถสิ่งใดที่พระพุทธองค์ทรงสอนให้ละให้เว้นเราก็เพียรพยายามละเว้นตามสิ่งใดที่ทรงสั่งสอนให้กระทำบำเพ็ญให้เกิดให้มี ก็พยายามบำเพ็ญใ้เกิดให้มีขึ้นในตอนอ,อย่างนี้เราจึงเรียกว่าเป็นผู้นับถือนับถืออย่างจริงจังไอ้นับถือแต่ว่าจาเฉยๆกล่าวออกมาว่าข้าเป็นชาวพุทธข้านับถือพุรธศาสนาแต่แล้วไม่ปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้า การนับถือนั้นก็ได้ผลเพียงนิดหน่อยเท่านั้นไม่มากเลยเพราะว่าคอนับถือเช่นั้นมันไม่สามารถที่จะลากความชั่วและกระทำความดีให้เกิดมีขึ้นในกายวาจาจิตของตนได้ในาศาสนาธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่พระองค์ทรงสอนให้ลงมือกระทำ ไม่ได้ทรงสอนให้บวงสวงบูชากราบไหว้แล้วอ้อนวอนขอโชคขอลาบอะไรให้บังเกิดมีขึ้นโดยที่ตนเองไม่ต้องทำงานอะไรกากรรมลำบากอยากให้แต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนั้นโดนบันดาลให้ได้สิ่งที่ตนต้องการปรานา อย่างนี้หรือว่าอยากให้คุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ช่วยดนบันดาลให้ตนมีลาบมียศมีสรรเสริญเยนยอมีความสุขกายสบายใจปราศจากโรคภัยพิบัติอันตรายต่างๆหมู่นี้นะ,อะเอาอธิษฐานอ้อนวอน,อนขอให้คุณพระตะนไกลนี้ช่วยให้ได้สิ่งที่ต้องประสงค์เหล่านี้ มีแต่เพียงแค่อ้อนวอนกราบไหว้เท่านั้นไม่ไหวเพราะคุณทั้งสามนี้จะช่วยผู้นั้นไม่ได้เลยต่อเมื่อผู้นั้นแหละลงมือกระทำตามเช่ชอนอย่างว่าทรงสั่งสอนให้ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามกล่าวมุสาว่าดื่มสุร,ราเมลยัยเครื่องดองของเมาทุกชนิดอย่างนี้เราก็ละเว้นตามเลยอ่ะ มไม่ต้องไม่ต้องหาเรื่องขัดข้องอะไรมาอ้างอิงมันละละมันไปเลยเพราะว่าเมื่อบุคคลมาละความชั่วเหล่านี้แล้วการกระทำความดีทางอื่น้มันทำได้อยู่แล้วการกํามาหาเรื่องชีดยังอื่นซึ่งไม่ขัดต่อข้อศีลเหล่านี้มันก็ไม่อยู่นั่นแหละ บุคคลสามารถที่จะแสวงหาการงานต่งตางๆซึ่งไม่ขัดต่อศีลต่อธรรมเหล่านี้ได้อยู่ทำไมจะไม่ได้นะ <c oughs> เช่นยกตัวอย่างการทำสวนทำนาหมูนี่ทำการค้าขายหมนี่ถ้าหาว่าเราตั้งอยู่ในศีลแล้วมันก็ไม่มีโทษอะไรมันทำไปได้อยู่นี่ทำได้อยู่บุคคลผู้มีศีลก็ดี ทำนาก็ได้ทำสวนก็ได้ทำการค้าขายก็ได้ทำราชการงานเมืองก็ได้หรือเป็นช่งางก่อสร้างอาคารสถานที่ต่างๆหมือนี่นะมันทำได้ข่าดนั้นนะผู้มีศิลเนี่ยไม่ใช่ว่าพระพุทธเจ้าไปทรงบัญญัติห้ามแต่ผู้รักษาศินแล้วห้ามไม่ให้ทำนาทำสวนไม่ให้ทำการค้าขาย ไม่ทําการช่างต่างๆนี้ไม่ใช่เพราะองค์ไม่ได้ห้ามแถมยังแนะนําสั่งสอนให้ขยันหมั่นเพียรประกอบอาชีพต่างๆเหล่านี้ให้เต็มความสามารถเลยมเมื่อได้ทรัพย์สมบัติมาแล้วก็ให้รู้จักแบ่งสรรบันส่วนใช้ให้เกิดเป็นประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้ได้โมนีพระพุทธเจ้าทรงสอนทั้งนั้นเลย แต่ว่าคนเรานั้นไม่คิดไม่วิจารณ์คําสอนก็งพระเจ้าให้ถี่ท่วนนะเลยพอได้ฟังได้ยินพุทธบัญญัติห้ามอย่างนั้นอย่างนั้นแล้วก็ท้อใจเลยไม่สนใจคําสอนเลยอะไม่น้อมเอามาวินิจฉัยเลยอที่พระอ,องค์งทรงห้ามอย่างนั้นแล้วก็ทรงเน้น,นําให้ทําอย่างนี้ อย่างนีนะ้เราสามารถทำตามได้ไหมมีช่องทางใดบ้างอย่างนี้เมื่อมาน้องเข้ามาพิจารณามันก็ต้องมองเห็นช่องทางได้เลยแต่ว่าการที่บุคคลจะเ,เว้นจากคุทธบัญญัติได้ก็ดีทำตามข้อที่ทรงแนะนำสั่งสอนให้ทำได้นั้นก็ต้องเป็นผู้ทำตนให้เป็นคนมากน้อยสันโดษ เสียก่อนมันก็ยังทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ถ้าบุคคลยังทำตัวเป็นคนมากๆในปัจจัยทั้งสี่นี้เกินขอบเขตแล้วบุคคลวันนั้นย่อมไม่สามารถที่จะปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านี้ไหนเลยเพราะว่าเ <c oughs> มื่อบุคคลมากๆแล้วอย่างนี้นะ หากว่าหาเอาโดยทางสุดจริตไม่ได้อย่างเนี้ยมันก็ต้องวางแผนหาเอาในทางทุจริตไปอย่างนั้นแหละเพราะว่ามันมันความอยากมันท่วมทน้นจิตใจมากนี่หาเอาในทางสุจริตนี่มันไม่ได้ทันความอยากความปรารถนามันก็เลยคิดวางแผนไปกี้ไปปล้นไปหลอกลวงช่อโกงต้มตุนเอาสมบัติของผู้อื่นมาได้อย่างง่ายง่ายอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นการชอบโกงหลอกลวงตางนี้ก็จัดเข้าในสิกขาบทข้อที่สองคืออธินนาทานนั่นเอง <c oughs> ได้ถือว่าเป็นผู้ร่วงเกินสิกขาบทข้อที่สองนั้นอันนี้แหละเพราะฉะนั้นให้พึ่งพากันศึกษาสำเหนียกให้ดีการนับถือพระพุทธศาสนานี่ ถ้าบุคคลมาสำเนียกให้ดีแล้วอย่างนี้นะก็จะเห็นลู่เห็นทางที่จะปฏิบัติตามคำสอนของพระเทเจ้าได้ไอเราทำตัวเป็นคนมากน้อยสันโดษอย่างนี้นะมันแสนสบายเลยอนะมากน้อยนะั้นหมายความว่าต้องการอยากจะให้กิเลสบาปประทำในจิตใจนี้ให้มันน้อยเบาบางออกไปเรื่อยๆ ทำอย่างไรกิเลสบาปธรรมนี่มันจะน้อยเบาบางเราก็พยายามประกอบความเพียรทางจิตใจเข้าไปละมันเข้าไปที่มันจะน้อยลงไปได้ก็เพราะเราเพียรล่ามันไปเรื่อยๆนั่นเนล่แต่คนส่วนมากไม่ได้เพียรล่ากิเลสนะบาปธรรมเหมือนกันแต่ตนทำตนลุ่มหลงทำบาปมาแล้วอย่างนี้ก็ช่างมันอ้าบาปก็บาปไปทำยังไงมันจำเป็นเนี่ย คนส่วนมาก <c oughs> คนส่วนมากเป็นอย่างนี้แหละ <c oughs> ไม่ไม่คิดว่าจะละบาปนั้นเลยเมื่อเป็นช่นนีจะไม่ให้บาปนั้นมันตามสนองให้เป็นทุกข์ไปในสงสารอย่างไรเล่าเอานคิด,ดูให้ดีไอ้พู้ที่บาปอากุศลาต่างที่ทนรุ่มหลงกระทำมานั่นน่ะ จะไม่ติดสอยห้อยตามให้เป็นทุกข์ไปในโลกหน้าต่อไปนั้นก็เพราะผู้ใดามารู้ตัวแล้วอย่างนี้เห็นโทษของบาปนั้นชัดๆแล้วอธิษฐานใจเว้นหรือสมทานว่าต่อนนี้ไปข้าพเจ้าจะไม่ทําบาปอย่างนั้นต่อไปอีกอย่างนี้นะแล้วบาปที่ได้ทาร่่งรํำมาแล้วนั้นก็ยอมรับว่าเป็นบาปจริงเพราะยังไม่รู้ตอนนั้นน่ะ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็จะไม่ทำอีกต่อไปเนื้อต่อจะ <c oughs> ต่อจากนั้นก็ไหวพระภาวนาจเจริญเมตตาแผ่ไมตรีจิตคิดให้สัตว์ทั้งหลายเป็นสุขทั่วหน้ากันทั้งที่เป็นมิตรทั้งที่เป็นศัตรูต่อกันและกันมาแต่ก่อน ก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขขอจะได้ขอจะได้มีเวรมีภัยต่อกันและกันเลยอย่างนี้นะเรานั่งภาวนาสํารวมจิตใจให้แน่วแน่ล้วก็อธิษฐานในใจอย่างนี้เสมอไปอสัตว์จำพวกใดที่เราเคยเป็นศัตรูเคยเบียดเบียนมาอย่างนี้นะ ก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกันและกันอย่าได้ผูกอาฆาตจองเวรซึ่งกันและกันเลยกุศลผลบุญอะไรที่เรากระทำบำเพ็ญมาเราขออุทิศส่วนบุญกุศลนั้นให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งที่เป็นมิตรทั้งที่เป็นศัตรูเมื่อรู้รับรูปบุญกุศลที่ข้าพเจ้าอุทิศไปนี้แล้วขอได้อนุโมทนา เอาส่วนบุญกุศลเหล่านี้แล้วก็ขอให้มันรู้ถึงซึ่งความสุขในพบนั้นนั้นเถิดเราอาธิษฐานใจอุทิศส่วนบุญกุศลที่เราทำมาให้แต่สำนวนสมัยใหม่นี้เขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรนะจะว่าอย่างนั้นก็ถูกเหมือนกันเนี่ยเพราะว่าคนส่วนมาก เกิดมาในโลกเนี่ยซึ่งจะไม่ได้ทําบาปไม่ได้เบียดเบียนบุคคลอื่นสัตว์อื่นนั้นรูมันจะไม่มีแต่การเบียดเบียนสัตว์นี่แหละนับว่าเป็นพื้นมาเสมอทีเดียวเราตั้งแต่รู้เรียงสามาจนตลอดมาได้ฟังคําของพระเจ้าแล้วจึงได้รู้สึกว่าการกระทำเช่นนั้นมันเป็นบาปเป็นโทษนี่นะดังนั้นแหละ พระศาสดา,าจึงได้ทรงสอนในเจริญภาวนาเสมออย่าไปเกียดคร้านเพราะว่าตนนั้นมันมีกรรมมีเวรติดตัวอยู่เอ,อเพียรพยายามภาวนาเหนือแ,แผ่เมตตาจิตต่อสรพสัตทั้งหลายเลยไปถ้าบุคคลใดเพียรพยายามเจริญเมตตาแผ่เมตตรีจิตอุทิศส่วนกุศลไปให้สรรพสัตทั้งหลายทั้งที่เป็นมิตรทั้งที่เป็นศัตรู ดังกล่าวมานั้นน่ะนั่นแหละบาปกรรมที่ได้รุ่มหลงกระทำมานั้นมันก็จะค่อยเบาบางไปเรื่อยๆเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าว่าใครไม่ได้ไหว้พระไม่ได้นั่งสมาธิภาวนาไม่ได้ฝึกใจให้สงบไม่ได้เจริญเมตตาดังกล่าวมานั้นน่ะบาปกรรมที่บุคคลผู้นั้นได้ลุ่มหลงกระทำมานั้นมันจักไม่หมดไปจากกิตใจของผู้นั้นเลย มันจะติดสอยห้อยตามอยู่งั้นแหละ mm. เมื่อหากว่าบุญเก่าที่ตนได้ทำมาแต่ชาติก่อนนั้นหมดลงเมื่อใดแล้วบัานี่บาปใหม่บาปกรรมมันที่ตนทำเอา,าใหม่นี่ก็มีโอกาสให้ผลสืบต่อ,ตอเลยนั่นแหละก็หมายความว่าเมื่อบุคคลหมดบุญแล้วก็ตายอพอจิตวิญ,ญญาณออกจากร่างนี้บาปอากุศลที่ตนดำมามันก็รองรับเอาไปเลย มันเป็นอย่างนั้นตามที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นะพระองค์เจ้าตัดสรู้แจ้งแกงตลอดจริงๆเรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องคุณเรื่องโทษหมดเนี่ยเมื่อพระองค์ไม่รู้แจ้งเรื่องหมดนี้่วพระองค์ไม่สามารถที่จะละอาสวะกิเลสให้หมดสิ้นไปได้เลยเพระองค์ก็ละตั้งแต่ต้นนี่แหละไปก่อนละตั้งแต่บาปอากุศลต่างๆไปเรือ่อยจนว่า รวบรวมบุญกุศลบารมีธรรมที่ได้สั่งสมอารมณมาแต่อเนกาชาตินั่นนะมารวมกําลังกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้แล้วในเดือนหกเพนประจันท์เต็มดวงครั้งกันนู้นนั่นแหละพระบารมีธรรมของพระองค์น่ะจึงได้คำจัดอาสวะกิเลสบาปธระธรมต่างๆเหล่านั้นให้ระงับดับไป ดังที่เราจะได้รู้ได้ฟังกันมาอยู่ไม่ใช่เหรอตอนปฐมยามที่พระองค์เริ่มเจริญสมถะเข้าไปนั่นอ่มานมานคือกิเลสบาปธร,รรมนั่นเองเนี่ยนั่นมันก็ยกพวกกันมามาขู่เข็นพระองค์ขับไล่พระองค์ให้เสด็จหนีออกจากแทนบัลลังก์นั้นนี่จะจะไม่ให้พระองค์เจ้าใจ บรรลุสัมมาสัมพธิยาณเลยอ่ะก็นั่นแหละเรื่องกิเลสบาปธรรมออย่าไปเข้าใจว่ามันจะหมดไปสิ้นไปได้ง่ายๆเมื่อไรอ่ะตั้งแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธรรเจ้าอีแท้นะก่อนตัดสรุสัมมาสัมพธิยานเนี่ยองค์ก็ยังได้เผชิญกับกิเลสบาปธรรมเหล่านี้นะเพราะคำว่ามารน,นั่นก็คือบาปนั่นเองนี่ ไม่ใช่อื่นกายบาปกับกิเลสมันก็อันเดียวกันนั่นแหละผสมประสานกันอยู่นั่นแหละเพราะการที่บุคคลยังมีกิเลสกิเลสพาให้ไปเกิดแก่เจ็บตายอยู่นั่นนะนักปราชญ์ท่านกล่าวว่ายังเป็นบาปอยู่นั่นแหละยังมีบาปติดตัวอยู่อ,อเพราะว่ากิเลสมันนําไปให้เกิดเป็นลูกเป็นนามนี้ขึ้นมาแล้ว พอจเจริญวัยใหญ่โตขึ้นมาไอ้ใจของผู้นั้นก็มีแล้วนี่แสดงออกมาแล้วแสดงความโลภความโกรธความหลงออกมาแล้วตั้งแต่เป็นเด็กโน้นนะจะเป็นเด็กเป็นเล็กเนี่ยนะใครทําอะไรไม่ชอบใจแล้วก็โกรธร้องไห้ทําอะไรเพื่อไม่ได้นะเอาร้องไห้เข้าปเป็นประมาณเอา้าถ้าเด็กคนไหนมันพูดได้แล้วอย่างนี้มนกดาเช่องอะไรไปนะสังเกตดูสิ นั่นแหละกิเลสมันติดตามมาทั้งแต่ชาติก่อนนูน่นอมันติดตามดวงกิั้นมาพอมันเกิดเป็นคนมาพอพูดได้เท่านั้นแหละมันแสดงบทบาทออกมาเลยอ,อันนี้แหละ <c oughs> เพราะฉะนั้นอนะ่ะผูท้ที่ท่านพิยนาเห็นทำอันลึกซึ่งท่านจึงเบื่อหนาย ในการเกิดแก่เจ็บตายในวตาสงสารนี้นะเพราะว่าบางชาติมันก็ลงไปทำบาปทำกรรมและบาปกรรมนั้นมันก็นำไปสู่ทุกขติภูมิใดภูมินึ่งถ้าบาปหนักก็ไปนรกถ้าบาปเบาก็เป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายบ้างเป็นสัตว์ดิัรฉชนบ้างนี่แหละ การเกิดนี่จึงชื่อว่ามันเป็นของไม่แน่นอนเลยอะ่ะถ้าผูใ้ใดสะสมบาปอากุศลไว้ในใจแล้วมันก็จะต้องได้ไปเกิดในภูมิทั้งสี่นั้นภูมิใดภูมิหนึ่งอ่าเป็นอย่างนั้นไม่ใช่ว่ามันจะมาเกิดเป็นมนุษย์นี่เลื่อยไปนะไม่แล้วถ้าผู้นั้นมีบาปอากุศลติดตัวโยะ มันจะมาเกิดเป็นมนุษย์อีกอย่างนี้ไม่ได้ก่อนก็ต้องไปถวยผลของบาปเสียก่อนและเมื่อบาปกรรมนั้นหมดอายุมันลงเมื่อใดบุญที่ตนทำมานั้นมันก็ให้ผลสืบต่อเมื่อนั้นแหละถึงจะได้กลับมาเกิดเป็นคนอีกแสดงว่าบุญที่บุคคลกระทำนี่มันก็ไม่สูญหาย อถึงแม้ว่าบุคคลนั้นทําบาปมากกว,ากว่าบุญจะไปเสวยผลของบาปนั้นก่อนแต่บุญมันก็รอคอยอยู่นั่นแหละ <c oughs> ต่อต่อเมื่อหมดอายุของบาปแล้วบุญนั้นจึงได้ให้ผลสืบต่อไป <c oughs> แต่ถ้าพระพุทธเจ้าทรงตรัสโดยว่าถ้าบุคคลใดไม่ได้ทําบุญกุศลเสียเลยแล้วทําแต่บาปอย่างนี้นะ แล้วแล้วบุญกุศลในชาติก่อนนอวนก็หมดลงแล้วแล้วชาตินี้ก็ไม่ได้ทำไว้อย่างนี้วันนี้พอพอตายลงอยนี้พอตายลง, <c oughs> ยลงก็ไปสูน่นรกเมื่อไปสู่นรกแล้วไม่มีกําหนดหมายว่าจะได้พ้นจากนรกเมื่อไหร่เพราะเหตุว่าผู้นั้นไม่มีบุญกุศลที่จะคอยให้ผลสืบต่อ ได้เลยนี่มันไปนอย่างนั้นยกตัวอย่างเช่นอภุตกาเศรษฐีที่เคยแสดงให้ฟังมาบ่อยๆมีสมบัติตั้งสี่สิบโกดแล้วตนีเหนียวนั่นไม่ได้ทำบุญนำทานอะไรเลยเกิดมาในพบพ,บพระพุทธเจ้าแท้ๆอยู่โตมเมืองสาวัถีนั่นแหละไม่ได้ทำบุญนำทานอะไรเลยอนนี้บุญกุศลที่ ตกแต่งให้เป็นเศรษฐีมาแล้วสังเกตชาตินั้นหมดลงในชาตินั้นเลยแล้วในชาติจ,จุบันนั้นก็ไม่ได้ทําบุญอะไรแม้แต่น้อยเดียวพอตายแล้วก็ไปตกมาหาโลรนะัวนรกนุ่นพระเจ้าประเสริฐีกุศลเสด็จไปทูลถามพระองค์สาเหตุเรื่องนี้มันจะปรากฏนะ่ะองค์เจ้าตรัสว่าพระพุทธกาเศรษฐีนี่ ไม่ได้ทําบุญกุศลอะไรในน้อยหนึ่งเลยในปัจจุบันนี้แล้วบุญเก่าที่ทํามาแต่ก่อนก็หมดลงแล้วพระเจ้าเปรสที่กุศลอยู่ในทูลถามว่าแล้วเมื่อไรเขาจะได้พ้นไปไม่มีกําหนดพ้นเลยเพราะว่าเขาไม่มีบุญกุศลอะไรจะจูงเขาออกจากนรกได้เลยอย่างนี้นะ,ะเพราะฉะนั้นแหละ <c oughs> เมื่อพุทธบริษัททั้งหลายได้ทราบอย่างนี้แล้วอย่าพากันนิงงนอนใจก็จึงได้ไหวพระภาวนาฝึกจิตใจของตนให้มันตั้งมั่นอยู่ในคุณพระรัตนาไกลเกวสามประการนี้ว่าถือเอาว่าเป็นที่พึ่งเหินประเสริฐจริงๆแหละเพิกจิตใจนี้ให้มันทำความพอใจในบุญกุศลที่ตงกระทำบำเพ็ญมา นับแต่การให้ทานการรักษาศีลการกราบการไหว้หการภาวนาทำใจให้สงบระงับลงไปหมู่นี้ล้วนแต่เป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้นเลยเรามาทำความชื่นชมยินดีในความดีที่เรากระทำมานี่เพ่งอยู่ภายในนั้นจนว่าใจมันสงบลงไปด้วยอำนาจแห่งบุญคุณนี่แหละเมื่อเราเพ่ง ทำความยินดีในบุญในคุณนี้มา่าเข้านะใจมันสงบลงได้เลยมันจะไม่ปรุงแต่งไปในเรื่องอื่นใดมันจะไม่ทะยอยทยานดิ้นลนไปกับเรื่องภายนอกเลยอ่ะเพราะว่ามันเห็นอำนาจแห่งบุญและคุณเนี่ยเมื่อบังเกิดขึ้นในจิตใจแล้วทำใจให้เย็นทำใจให้สบายทำใจให้เอ,อิบอิม่มอ,อย่างนี้แล้วก็จเจริญปัญญาต่อ เมื่อใจสบายแล้วก็พิจารณาธาตุสี 5, ่ขันหานนี้ให้เห็นเป็นอนิจจังทุกครั้งอนาตาเสมอเสมอไปอย่าไปสําคัญมั่นหมายว่าเป็นเราเป็นของของเราอะ่ะเมื่อเห็นแจ้งอย่างว่าแล้วก็พงก็วางทําใจให้รวมเป็นหนึ่งลงไปพร้อมด้วยญาณความรู้อันนี้แหละเป็นข้อปฏิบัติในพุทธศาสนา ดังแสดงมาสมควรแก่เวลาขอยุติลงเพียงเท่านี้